สวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เกม Cookie Run ทุกท่านนะครับ แล้วก็ Kakao Cookie Run ทุกท่านนะครับ ก็ นี่ก็อยู่กับ Kakao Cookie Run นะครับ กับการรีวิว episode ที่ 5 กันนะครับ จากเมื่อวันที่ 17 นะครับ Kakao Cookie Run ได้อัปเดต ไม่ใช่ episode ที่ 5 มานะครับ โอ้ผมก็พูดก่อนจะพูดได้ โอเค episode ที่ 5 มีอะไรครับ เราก็จะมาดูการรีวิวกันครับ ก็รู้สึกว่าอัปเดตมาก็รู้สึกว่าจะมีเวลได้เวลถึง100นะครับ แล้วก็จะมีคุกกี้ตัวใหม่มาผมจากการแปลผมรู้สึกว่าจะเป็นคุกกี้ธนูลมนะครับ แล้วก็เป็นคุกกี้ แพนเค้กแสนอร่อยนะครับ แล้วก็ จานแพนเค้กสักอย่างเนี่ยแหละ เขาก็ชอบพูดกันว่าแรคคูนนะ ผมไม่รู้ว่าสรุปมันคืออะไรกันเนี่ยตัวนี้ โอเค เราจะมาจุดเด่นเราจะมารีวิวกันที่แผนที่นะโอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่า รู้สึกว่าแผนที่นี้จะชื่อว่าพาราไดซ์ ขนมหวานนะโอเค กด fast start ไปครับ ถ้าจะดูจากการสังเกตก็จะเห็นว่าเหมือนเป็นหอคอยจากสูงๆนะครับ แล้วก็จะเห็นตั้งแต่เนี้ยโลกแคนดี้อันแรกครับป่าลึกลับ แล้วก็มีภูเขามังกร แล้วก็มีเมืองเวทมนต์นะครับ แต่นี้จะอยู่สูงขึ้นไปอีกนะครับ ด่านก็มาแรกๆผมก็ยังงงๆอยู่นะ ชนไปหลายหลายปากอยู่ แต่ถ้าเล่นเล่นหลายๆครั้งก็จะชินเองอะผมว่า จะรีวิวตั้งแต่เมื่อวานแต่ไม่มีเวลานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย มันล่าช้าหน่อย แล้วก็หายห่างก็เป็นนานเลย ผมก็ไม่ค่อยสบาย แต่รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นแล้วผมว่า มาอัดคลิปสักหน่อยเพราะว่าไม่ได้อัดนานมากเลย นี่ครับ เป็นความสามารถของคุกกี้ธนูลมนะครับ ถ้าเกิดผมแปลอะไรผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็ ยังไงอะมันแปลไม่บางทีมันแปลไม่ค่อยถูกไง ก็ธนูลมเดี๋ยวผมเอามารีวิวคลิปหน้านะครับ โอเค คลิปนี้ก็รีวิวด่านก่อนนะครับ ระดับความยากก็อยู่ที่ประมาณ3ดาวนะครับ ก็ผมก็คิดว่าถือว่าไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับ โอเค ผมก็คิดว่ามันก็ พอใช้ได้นะครับ ด่าน สวยอยู่ ด่านนี้รู้สึกว่าจะเป็น ไปด้วยขนมหวานกับพวกสัตว์นะครับต่างๆ จากการสังเกตเนี่ยจะมีผึ้งนะครับ แล้วก็เป็นพวกน้ำผึ้งเนี่ย เพราะด่านถัดไปรู้สึกว่าจะเป็น น้ำมะนาวเลมอนนะครับ เป็นเมืองเลมอนอ่ะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วพาราไดซ์ขนมหวานนะ พาราไดซ์แปลว่าอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมแปลมาจาก Google Translate นะครับ ก็มารีวิวกันคร่าวๆให้ดูกันนะครับ ในคลิปหน้าได้ดูแน่เชื่อผม กับคุกกี้ธนูลมนะครับสำหรับหลายคนที่อยากได้มากนะครับ ของไทยก็ต้องรอไปอีกประมาณ3เดือนนะประมาณเดือนตุลาผมว่า อาการคาดเดาก็คือ คุกกี้รัน ลายคุกกี้รันน่ะจะช้ากว่า Kakao Cookie Run อยู่3เดือนนะครับ เพราะว่าคาข้าวอะ รู้สึกว่าคุกกี้จะนำไป3ตัวนะ เดี๋ยวคุกกี้รันก็รู้สึกว่าเดี๋ยวแยมโลก็จะเข้าต่อนะครับ แต่ผมยังไม่มีไงเพราะตัวนี้ผมเล่นก็ไม่ได้ค่อยโหดอะไรมากนะ แต่แค่ดวงดีเฉยก็เลยได้มา ไม่เอาแค่40เองครับ คาเข้าที่ผมเล่นอยู่เนี่ย โอเคแล้วก็พูดกันไปไม่ให้มันน่าเบื่อนะ แต่มันก็ไม่ค่อยยากอะ ถ้าเล่นหลายรอบนะผมก็เล่นมาเกือบ20-30รอบแล้ว เล่นเก็บเงินในด่านนี้เพราะว่าผมว่า เห็นลักษณะจากการ เห็นเงินในด่านนี้มันเยอะไงแล้วตอนนี้ผมต้องการกล่องเพื่อเอาตัวใหม่เลยผมก็เลยมาเก็บเงินในด่านนี้แทน แต่อยากได้คุกกี้บานาน่าอยู่ผมว่า แต่มันต้องมีสัตว์เลี้ยงไงโอเค แล้วก็วิ่งผัดไปเลย เพื่อให้มัน ดูได้นานขึ้น นี่เสียงเปลี่ยนไปเลยนะพอมีพาเลสมาเสียงเปลี่ยนเลยนะ โอ้ยเกือบชน มันจะกึ่งเมืองเวทมนต์นิดๆนะครับด่านนี้ แต่มันไม่ได้เหมือนเมืองเวทมนต์นะมันจะกึ่ง เมืองเวทมนต์กับโลกแคนดี้อ่ะ ถ้าโลกแคนดี้มันจะไม่ค่อยมีเวทมนต์เท่าไหร่ใช่ไหมครับ อันนี้มันก็จะเหมือนล่อๆหลอกๆเขาหน่อยอ่ะยิ่งด่านสุดท้ายนี่ยิ่งใช่เลยครับ มันจะหลอกเราคล้ายๆเหมือนโลกแคนดี้ไม่ใช่เหมือนเมืองเวทมนต์ครับ แต่ผมรู้สึกว่าไปไม่ถึงหรอกอันเนี้ยแบบอันนี้นะครับดูนะครับ เอาตกดีนะมีการช่วย เนี่ยเห็ดพวกเนี้ยมันก็จะหลอกเราได้นะ จะโตบางทีผมชนมาหลายทีละ แล้วมันก็เหมือนย้อนยุคไปในซีซั่น3อะเห็ดพวกเนี้ย มันเคยมีนะไปด่านม่วงๆอะที่เป็นเห็ดอะ ผมจำได้นะแต่รู้สึกว่าเป็นด่าน8ด่าน9ผมไม่รู้ด่านไหน มันเก่าละตั้งแต่ซีซั่น3อะ ซีซั่น3ผมเก็บคะแนนได้แค่30กว่าล้านนี่มั้งครับตอนนั้นยังไม่เทพเลย โอเคดีนะที่เราใช้ fairy พันแรก เมื่อกี้ได้ความสามารถมาก็เลยไม่ชน ก็ไม่ใช่เลยไม่ชนก็เลยชนนับแต่ว่าไม่เสียเลือด ท้ายเราวิ่งได้นานขึ้นสุดท้ายเราก็ต้องตายดี โอเค ก็ประมาณนี้แหละ การกับด่านพาราไดซ์แสนหวานเนี่ย โอ้ ชิ้นส่วนแต่ละอย่างนี่ผมก็อ่านไม่ออกนะ อะไรทำอะไรได้โอ้ รับไปครับ ส่วนตัวใหม่เดี๋ยวนี้ครับ ผมจะเอามารีวิวใน part หน้านะโอเคส่วน part นี้ก็คงรีวิวกันแค่ด่านใหม่นะครับ ใกล้จะอัพเต็มแล้วแต่ไม่มีเงินโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะถ้าอยาก แบบดูคลิปได้ก่อนใครก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนนะเป็นระฆังนะอยู่ข้างๆใกล้ปุ่มติดตามโอเคก็ลองหาดูแล้วก็ part หน้าได้ดูแน่นะครับ ถ้าใครอยากดูก็ติดตามกันไว้เลยโอเคงั้นคลิปนี้ไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าผมทำให้ดูกันแน่ กับตัวรู้สึกว่าจะเป็นคุกกี้ธนูลมนะครับ ถ้าผมแปลเองเนี่ยแต่ผมไม่รู้จริงๆมันสักเขาเรียกกันยังไงแต่ผมเรียกคุกกี้ธนูลมโอเคคลิปหน้าไปก่อนครับสวัสดีครับ